หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยปรารภเหตุเนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร คณะศิษยานุศิษย์ทั้งภายในและต่างประเทศ ร่วมสั่งสมมหากุศล ด้วยการอัญเชิญผ้าป่าสมทบกฐิน วัดพระธรรมกาย และสมทบกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทย ครั้งที่สาม เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี นับเป็นวาระแห่งความปลาบปลื้มยินดี ที่ในวันสำคัญนี้ ลูกหลานศิษย์ทุกคนได้มาเชื่อมดวงใจ เชื่อมสายบุญสายสมบัติไว้กับมหาปูชนียาจารย์ สายทานแห่งบุญติดตรึงกลางดวงใจ สว่างไสวกว้างไกลสุดสายตา เมื่อได้ชื่นชมอนุโมทนากับริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าสมทบกฐิน วัดพระธรรมกาย และสมทบกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทย ซึ่งมีจุดมุ่งหมายจะขยายคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนอันเป็นแก่นแท้ที่จะนำพาชาวโลกไปสู่หนทางที่ถูกต้องและดีงาม ทุกท่านคือยอดนักบุญ มีหัวใจประดุจพระบรมโพธิสัตว์ที่ได้วางชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มเทด้วยแรงกายแรงใจ นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ด้วยมุ่งหมายจะสืบสานปฏิปทาแห่งมหาปูชนียาจารย์ นำชาวโลกสู่หนทางสายกลาง ตามการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในห้วงเวลาที่สงบและงดงาม ณ ศูนย์กลางแห่งความสว่าง ทุกท่านได้หยุดใจพร้อมบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง กลั่นดวงใจให้เป็นดวงบุญใสพิสุทธิ์ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นสักการะบูชาแด่พระผู้ปราบมาร มหาปูชนียาจารย์ผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ เมื่อถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล คณะประธานผ้าป่าได้เป็นตัวแทนผู้มีบุญทั่วโลก กล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยครั้งที่สาม ด้วยความปลื้มปีติยินดี
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ดำเนินด้วยมหาปีติ เมื่อคณะศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจณลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในห้วงเวลานี้คือช่วงเวลาของการหลอมรวมดวงใจของลูกศิษย์หลานศิษย์ทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยจะได้พร้อมใจกันปลูกต้นทรัพย์บานชื่น น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระผู้ปราบมารเนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี และด้วยพลังแห่งศรัทธานี้จะนำพาพระพุทธศาสนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก่อนจะได้ลงมือปลูกต้นทรัพย์บานชื่น คณะศิษยานุศิษย์ได้นำใจสู่ทางสว่าง เดินตามทางสายกลางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมรำลึกถึงเส้นทางของพระผู้ปราบมาร เส้นทางที่จะนำชาวโลกไปสู่ความสว่าง มีมรรคผลนิพพานเป็นที่ไป ต้นทรัพย์บานชื่นทุกต้นที่ทุกท่านได้ร่วมกันปลูกในวันนี้ คือดอกไม้มงคล ที่มุ่งอวยพรให้ผู้มีบุญทุกคนได้พบกับความรุ่งเรือง สมบูรณ์ด้วยโลกิยทรัพย์ และอุดมด้วยอริยทรัพย์ โดยจะได้นำทุกกลีบดอกไปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมใจสถาปนาเส้นทางของพระผู้ปราบมาร ตลอดเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในวันนี้ จะมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา สานต่อปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ นำชาวโลกสู่จุดหมายปลายทางสุขแห่งธรรม และในการนั้นเป็นมงคลนี้ หลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์ ได้จุดประทีปโคมเอกบูชาพระรัตนตรัย พร้อมส่งต่อเปลวประทีปอันสว่างไสวไปยังคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ที่ได้น้อมประคองดวงใจ น้อมนำความเรืองรองจากโคมประทีป ส่งต่อเป็นความสว่างอันบริสุทธิ์ แผ่ขยายเป็นแสงสว่างด้วยดวงใจที่ใสพิสุทธิ์ ถวายเป็นสักการะบูชา ด้วยเทิดทูนในมหากรุณาของมหาปูชนียาจารย์ การปฏิบัติบูชาเนื่องในวันสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร บังเกิดเป็นภาพอันงดงามด้วยพลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ การบังเกิดขึ้นของท่านมีความสำคัญต่อชาวโลกเป็นอย่างยิ่ง และด้วยปรารภเหตุในวันพิเศษ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะศิษยานุศิษย์ได้รวมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนครบ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบ จบ และเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี วันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้ง น้อมบูชาธรรมแด่พระผู้ปราบมารด้วยเทิดทูนในมหากรุณาอันไม่มีประมาณของท่าน